โอเคครับ เข้าไปดูในเกมที่สองครับผม ทีม Secret อยู่ Radiant ส่วน Talon อยู่ Dire นะ
What did you expect?
Mikoto คี Vanguard แต่ Vanguard เอาไปทำ โอ ซี ได้ที่ เอส บี มาเล่น mid เล่น off อะไรเงี้ย เพราะว่า meta โอ ซี มันเลยทำให้ scale late เอส บี โหดมาก ชาร์จ stun หมู่ ชาร์จ cooldown น้อย ชาร์จทะลุ บี เค บี เรื่อง damage ก็ไม่ได้แย่ด้วย เพราะมันหนึ่งหนึ่ง combo สามารถฆ่าคนได้อะใน scale late อะ แต่พอพวก support คราวนี้ก็อยากจะเห็นมากเลยว่า
Thirty seconds to battle.
Chen มันมันดียังไงในสายตาพีปีใน patch นี้ เพราะว่าไม่มีใครเล่น Chen ถ้านึกถึงฮีโร่สไตล์คล้ายๆ Chen ใช่ไหมฮีโร่ที่แบบสามารถใช้พลัง creep ป่าและ scale late game ได้ตาม concept patch เนี้ยมันจะเป็น Enchant ทุกคนจะเล่น Enchant กันหมดเลย เพราะ Enchant สามารถเป็น damage ได้ แต่ Chen ไม่มีทางที่จะเป็นแบบ carry ลับของทีมได้ เดี๋ยวมารอดูไอเดียกันครับผม
The battle begins.
หัวเซิร์ฟเวอร์มีปัญหาเนี่ย ลองคิดดูดิ นี่ขนาดว่าเราดูช่องหลักนะ เห็นไหม ไม่ได้รับการใส่ใจเว้ย เกม Dota ทู ไม่ว่าจะเป็น Effect Bug Beastmaster ขวาน ไม่ว่าจะเป็นปัญหานู่นนี่นู่น วันๆมัวแต่ทำเกมใหม่ที่ชื่อว่า Neon Prime อยู่ครับผม ที่บอกว่าเป็นเกมยิงที่แบบว่ามีอะไรสักอย่างเกี่ยวกับ Dota ด้วย ถึงขนาดเอาไอ้ Fox ไปช่วยทำ คำถามคือแฟนๆไม่เคยขอ เหมือนเดิมอะ ภาพเดียวกัน เดี๋ยวก็เหมือนตอน Artifact อะ แล้วก็ Underlord อะ แฟนๆ Dota บอกกูไม่ได้อยากได้ เอาเงินจาก Battle Pass กูไปทำอะไรก็ไม่รู้ feel คล้ายเดียวกันเหมือนกับผมดูงานเกมล่าสุดเลย แล้วก็ดูแบบว่า Final Fantasy
Radiant's courier has been killed.
ทำเกมมือถือใหม่อีกแล้ว Final เจ็ด แล้วก็เจ๊ง ทำโปรเจกต์ละลายเงินแต่เดี๋ยวเราดูว่าจะขึ้นไอเทมชิ้นอะไรก่อน เพราะว่า เอส บี Mid ไม่ค่อยมีอะไรให้ดู <laughs> ทีม Viewer ว่ะรอบนี้ เอ่อ เราต้องแก้นิดนึงนะครับ เอ่อ เดี๋ยวระหว่างจัดการทีม Viewer นี่ เอ่อ เอาช่องหลักไปดูไหม แต่ปรากฏว่าช่องหลักก็เป็นเหมือนกันครับผม สรุปว่าคือมันใช้ feed เดียวกัน เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ดิ อ๋อ อ่ะ โอเค เรียบร้อย ใช่ใช่มันมันตัวเดียวกันเลย feed เดียวกัน แต่จำไว้นะ อันนี้คือปกติมากเลยเว้ย วันแรกอะงาน production อะมันมักจะมีปัญหา Shockwave Skewer ผม ลาก Mikoto เข้ามาให้ป้อมตี ในเลนนี้ไม่มีอะไรกันนอกจากตีกันไปตีกันมา คือไอคนจับกล้องมันไม่จับเลนอื่นนะ ผมว่าเขากำลังคุยกับทีมงานอยู่เว้ยแบบก็กำลังจับกล้องนะแต่ทีมงานบอกอ๋อมีปัญหาตรงนี้ครับนู่นนู่นนู่นมันก็เลยเอากล้องทิ้งไว้แค่เลนกลางเว้ยแล้วก็ดูไอ้ตัวหนาๆเอาอาวุธของตัวเองทุบกันไปทุบกันมาทุบกันไปทุบกันมาเอ้ยเอ็งก่อกล้องอาเมลนี่หว่ารู้เลยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตอนนี้ไอ้คนจับกล้องแม่งเกาะกล้องอาเมลทิ้งแน่ๆเลยเออคล้ายๆเกมที่แล้วเลยกว่าจะได้เริ่มทำอะไรก็เกือบเกือบสามนาทีเออผมเป็นคนจับกล้องเหมือนกันผมก็รู้ท่าทางแบบนี้นี่ดูทรงแล้วใช่เลยเดี๋ยวต้องลองเลเวลสามนะสำหรับ เอฟ บี ซี พยายามจะกดดัน Alchemist ให้มากกว่าเดิมเว้ยแต่ว่า patch นี้มันไม่ได้เน้นเลนขนาดนั้นเพราะถ้า Alchemist แพ้เลน Alchemist ก็จะไปฟาร์มซ่อมในป่าแล้วเงินก็จะ boost กลับมาอยู่ดี เอ บี ซี ก็ไป Arcane Boots กับ Vanguard นะ ไอเทมหลักแบทเดี๋ยวถอดพวกนี้มาทำ โอ ซี ทีหลัง ถึงแบทมันจะไป late game ได้แต่ไอเชนมันดูไม่เข้าพวกมากเลยอ๋อแล้วก็ไม่ต้องแปลกใจเว้ยคือแบบถ้าสงสัยแบบคนที่ดูแมตช์นี้ใช่ไหมทำไมแบบเขาจับกล้องดูแบบไม่เก่งเลยครับช่องหลักคือมันมีสี่ช่องเว้ยมันมีสี่ช่อง stream A B C D กำลังแข่งกันอยู่คุณคิดว่าเขาจะเอามือจับ
Radiant's top tower is under attack.
กล้องฉมังเนี่ยไปอยู่ที่ไหนเขาไปอยู่ช่อง A ดิ Puppey ซื้อ Blightstone มานะจิ้มใครได้บ้างในเลนนี้คือพยายามจะกดดัน Jabz ตอนต้นแหละ armor ยังน้อยอยู่อะไรอย่างงี้ แฮ่ได้ยินเสียง Discord ไหมแชทเพราะผมเปิด streamer mode อยู่ผมไม่มีเสียง Discord เด้งแน่นอนดังนั้น Discord ทีมงานแน่ๆเฮ้ยคนดูหมดมาแล้วมาจับกล้องแบบนี้เนี่ยนี่จับแบบเกาะกล้องนี่หว่า อ่ะเรื่อง creep ก็ควรจะเป็นแมกนัสที่ดีกว่าไอ เอส บี แล้วนะ แต่ว่าหลังจากจบเลนไปเลยอะ เอส บี มันมันใช้ skill แล้วเดินเกมเลยเว้ย แม็กนัสมันต้องฟาร์มให้ได้ Harpoon มันถึงจะเล่นได้ ไอ fight ข้างล่างเกมเมื่อกี้จะได้ไหมที่ได้ Echo Sabre มาแล้วไปเดินเกมเลย ผมรู้สึกเป็น fight ที่แบบ โคตรฝืนอะ อ้าวชิบหายครับ Mikoto ชาร์จกลับมา แล้วโดนอาร์เมล right click จนตาย แล้วไม่ได้เลน creep ตัวเมื่อกี้ด้วยนะ คือแบบตั้งใจจะพยายาม stun break เขาอะเราจะได้หนีแต่ว่ามันก็ต้องพุ่งกลับมา เอสสเปรย์ stun ยามิช เกือบตายแล้ว Puppey warp มาช่วยครับผม
Dire's structures.
มาพร้อมมัด golem แล้ว body block แบบเทพๆจาก Puppey โอ้โห เทพเชนจริงว่ะ summon body block แอบตีฟรีๆครับผมจัดการ ยี่สิบสาม ไปครับ เสร็จภารกิจก็ warp เข้ากลับไปเลนล่าง สอง sup Talon ครับ ตามไปล้างแค้นให้ แล้ว Puppey ก็จะ warp สวนกลับ อ้าว ลงมาปุ๊บทาบอม ยี่สิบสาม กลับเข้าเลนตัวเองนะ ส่วน Crystallis ครับผม โดดมา join fight ช่วยพี่ปี้ด้วย ขอรับเปอร์เซ็นต์โบนัสนะครับพี่ จัดการเป้าหมายหลักให้แล้ว โอลีตายไปจัดการคิวต่อครับผม ตรงนี้คิวกิน creep ฟื้นเลือดขึ้นมา โอ้โห แต่ Crystallis จริงกูอะ เก็บไปสอง support เลยครับตรงนี้ อ่ะ เรื่องเลนกลางนี่ก็คือโดนหนึ่งคิวไปใช่ไหมแล้วเรื่องความสามารถฟาร์มก็คือไม่เทียบเท่าแม็กนัสด้วย creep แม็กนัสก็เริ่มแบบฉีกละ นั่นหมายความว่าถ้า เอส บี อ่ะที่แพ้ฟาร์มอ่ะไม่ไปเล่น active นอกเลน ไอเอาเคมิสมันจะฟาร์มแข่งกับแม็กนัสนะ ก็คือแบบ ไม่ใช่แค่ฟาร์มแข่งกับแม็กนัสตัวเดียวอ่ะ มันมีลิงเพิ่มอีกหนึ่งตัวด้วย มันจะกลายเป็น Mikoto จะจมสุดในบรรดาตัว core ถ้าเป็นแบบนี้ อาเมลได้ haste rune ไปครับ แล้วทำเกมกับ Mikoto ด้วย Mikoto กำลังรอ creep ชุดถัดไปแต่เข้าไปแล้วครับผมไปเอายี่สิบสามจี้ยี่สิบสามแบบต่อเนื่อง อาเมลได้ป้อมสองเลย เจ็บหนักอยู่เหมือนกันแล้วรีบ ที พี หนีครับผม อ้าว ชิบหายเจอ Mikoto มาล้างแค้นคืนให้มาจังหวะสองครับผม กลายเป็นได้ยี่สิบสามก็จริงแต่อาเมล
Radiant's courier has been killed.
เสียที พีไป
Dire's top tower is under attack.
เหมือนจะพึ่งดี แต่ก็แย่แล้ว
Are scanning.
ถามแชทเห็นแชทบางคนก็พูดตั้งแต่เกมเมื่อกี้แต่ส่วนมากเขาไม่เห็นบ่นกันเลยอยากรู้ว่าสรุปมันเป็นปัญหาไหม แบบเสียงเกมเบา จังครับอะไรอย่างเงี้ยมันมีแต่เสียงเอฟเฟกต์นะไม่มีเสียงเพลงนะครับเพราะนี่มันช่องหลักครับ
Dire's top tower has fallen.
จำไว้ว่าในสากลโลกเขาไม่เปิดเพลงในเกมกัน เวลาดูแข่งอ่ะมีแค่ประเทศไทย ซึ่งผมก็ชอบดี ผมก็เลยทำ เออคนไทยเขาทำมา นานแล้วแล้วผมก็
Radiant's middle tower is under attack.
ชอบไงแบบไม่บิ้วอารมณ์อ่ะ ผมก็เลยไม่คอยตามในสิ่งนี้ เอส บี Vanguard ชิ้นแรกนะ Phase Boots Vanguard มันต้องเอา Phase Boots ให้มันมี damage อะ เลนบนเสีย tower ไวยี่สิบสามโดนจี้หนักเกมนี้ไม่รวยเท่าเกมที่แล้ว เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าอย่างรอบที่แล้วที่มันเบาจริงๆอะใช่ไหม มันจะมีคนบ่นในหลังบ้านครับ แต่ว่าอันนี้ผมเช็คหลังบ้านมาไม่มีใครบ่นเลย มันมีคนบ่นแค่เรื่องเดียวไอ้ตอนที่ แถบ เอช พี มีปัญหาเกมที่แล้วอะที่แบบว่าไอ้ Windows Screen มันติดมา
Dire's top tower is under attack.
ว้าว เดี๋ยวก่อนนะ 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 นั่นมัน phylactery เหรอ ผมนี่ Dota Pro Tracker เลยครับ Death Prophet โอ้ ไอเดียนี้ คือมันแทบไม่มีคนเล่นเลยเว้ย Death Prophet ในช่วงที่ผ่านมาไม่ใช่ฮีโร่ meta ใช่ไหม แล้วผมก็ไปเช็ค Dota Pro Tracker ครับ มาจาก Jabz Smurf เล่นคนแรกเมื่อ สี่ วันที่แล้ว แสดงว่านี่คืออะไร เอาอีกแล้ว ไอเดีย Jabz ว่ะ มีคนจดตามไปคนหนึ่งคือไทกานะ Nether Strike ดูดเลือด เปิดผีใส่ Crystallis ครับผม ว้าว แปลงร่างหลบซื้อเวลาแป๊บหนึ่งสุดท้าย jabz ได้ kill อยู่ดี อาร์เมลมา join fight ด้วย สกีเวอร์ไถใส่ jabz jabz ดูดเลือดสวนกลับไปแล้วลาโซ่ลากมาลาอาร์พีย้ำไปอีก ย้ำแล้วย้ำอีกต่ออะไร Death Prophet มันหนามาก หนาสุดๆ ไม่ล้มสักที โอ้โห jabz ของ fight นี้ครับผมแล้ว double kill มีทั้งดูดเลือด มีทั้งผีลุมแทะพรึบรับพรึบรับแทะจน กรอบยามิชโดนปาทาบอมใส่ไม่รอดครับผม ยี่สิบสามมา join fight ด้วยเอซิสเปรย์ขวด stun Mikoto ชาร์จกลับมาเพื่อ stun สองพยายามจะแลกชีวิตครับผม เพื่อจะเอา fight นี้สุดท้ายแล้ว Crypt Swarm ไปไม่ถึงตัวของ Puppey นะ Puppey รอดตายไปครับแลกกับชีวิต Mikoto สิบนาทีเกมนี้ fight กันเยอะอยู่สกอร์เจ็ดต่อหกครับผม เฟรมเบรกเอาโอลิโอแย่แล้วครับโอลิก่อนตายทิ้ง stun เอาไว้ jabz ดูดเลือดสวนแล้วเหมือน jabz จะมี phylactery แล้วปะ นั่นไง phylactery เว้ยเป็น item ที่แบบแหลบมากมันไม่ถูกเอามาใช้แบบเป็น meta จริงๆจังๆเลย ถ้าไม่ใช่คลิงซับสี่ใช้ แล้วบางทีคลิงซับสี่ใช้อ่ะก็ไม่ได้แบบ ใช้ทุกเกมด้วย เพราะบางครั้งมันโถมไม่ออกอ่ะมันก็ต้องไปเล่นโซล่า แบบเอาชัวร์มากกว่า เพราะ phylactery ซื้อมาแล้วมันจมนะ ราคา สองพัน กว่า ถ้ามันไม่ได้โถมมันเอาไปต่อยอดอะไรไม่ได้ เกมนี้ Alchemist โดนจี้เยอะครับ ถ้าจำไม่ได้เกมที่แล้ว Alchemist สิบนาทีแลกเงินแบบเวอร์มาก เกมนี้จบที่ สี่พันหกร้อย ที่แบบธรรมดามากเลย แต่คราวนี้ phylactery มันใช้ได้กับ skill เป้าหมายเดียว ก็คือมันใช้กับ Creep Swarm ไม่ได้ ใช้กับใบไม่ได้ ใช้กับ ulti ไม่ได้ ใช้ได้แค่ skill เดียวคือดูดเลือด มันเลยดูแบบ ค่อนข้างแคบนะ ประโยชน์แบบใช้ได้แค่อย่างเดียวเลยคือแบบดูดเลือดแล้ว slow บวก damage อะคือแบบเอาตายอะ Crystallis เป็น Echo Saber ครับผม ส่วน Q ได้โซล่ามาแล้วอ๋อเพราะว่ามี Jabz ซื้อ phylactery แล้วนะ Q ก็เลยไปทำโซล่าเลย เหมือนแบบ ประกอบกันมีสองชิ้นในเวลาเดียวกันอะ แล้วโซล่าแล้วก็มาใส่ให้ Alchemist เป็นแบบ super Alchemist ช่วง timing ที่มันเดินเกมด้วย
Radiant's middle tower is under attack.
ถ้ามัน work เว้ย มันก็จะเท่เหมือนกับอะไรนะ Harpoon มา อ่า ไม่ใช่ Harpoon มา Harpoon ไอ้แมกนัสอะ แล้วก็น่าจะ feel ภาพเดียวกับ Harpoon แมกนัสทุกคนก็จะจดเอาไปใช้
Radiant are scanning.
กลายเป็น ผู้ประดิษฐ์
Dire's middle tower is under attack.
meta ไปแล้ว ผมว่าให้ดาบเปิดโหวตเลยดีกว่า ว่าเสียงเกมเนี่ยมันมีปัญหามากขนาดไหน เพราะถ้ามีผมก็จะพิมพ์บอกทีมงานเขา จ่าย อาร์ พี บวก Flesh Golem ผมเอาคิวไป Mikoto ชาร์จสวน และ Invis Rune โอ้แต่มี Detection คือไม่ต้องคอมเมนต์ เอาเปอร์เซ็นต์โหวต เหมือนที่บอกอ่ะ คือไอ คนอื่นมันไม่บ่นกันไงใน Discord หลังบ้านอ่ะ ผมเลยไม่รู้ว่า ยังไงกันแน่ แต่สองคิวครับ Mikoto ส่วน jabz เปิดผีไปแล้วนะ คนเอา tower เลนล่างให้ได้ เลนล่างยังไม่แตกเลย ยามิช ulti ยังไม่หมดด้วย มา defense เลนล่างต่อ
Radiant's middle tower is under attack.
อุ้ยโดนโซล่าโดน Tar Bomb ว่ะ โอ้ยบางกรอบบางกรอบและชาร์จปุ๊บยามิชตายครับผม jabz ดูดเลือดบวก phylactery บวก Tar Bomb ใครเดินเข้ามาคือออกยากมาก slow สุดๆ
Radiant's middle
ไอ้พูดถึงเฉพาะเสียงเอฟเฟกต์นะครับโหวตมาโหวตมาลงคะแนนเสียงของท่านครับผม เวลาแบบเราปรับอะไรเงี้ยเราไม่สามารถปรับแบบ
is under attack.
สมมุติว่ามีสิบคนบอกเลยเก้าสิบคนไม่บอกปกติอ่ะอันนี้คือมันปรับ ปรับไม่ได้เว้ย
Dire's middle tower is under attack.
ดังนั้นเองต้องโหวตเว้ย
Dire are scanning. Radiant's bottom tower is under attack.
เวนฟูเป็น Arcane Boots แต่ปกติเวนฟูเป็นตัวทำโซล่าเว้ยแต่แบบเนี้ยมันไม่น่าซื้อโซล่าแล้ว เพราะว่าตัวคลิงทำมาแล้ว แต่มีอีกวิธีหนึ่งอยู่ก็คือทำพาวิสและพาวิสกับโซล่ามัน combo กัน เพราะไอ้พาวิสตอนนี้ถ้าลองสังเกตคือพาวิสเป็น item ที่แบบฮิตมากๆในบรรดาพวก support เลย มันไม่ได้กัน สามร้อย ไม่ได้เฉพาะว่า stat มันดีนะเว้ย แต่มันเป็น item ที่ scale ไป late game ได้ เพราะยิ่ง armor เราเยอะเท่าไหร่อ่ะ damage ที่เข้ามาหาพาวิสอะกว่าเกราะมันจะแตกอะมันก็จะน้อยลงไปด้วย แล้วถ้ามันเล่น combo Crimson กับพาวิสยิ่งแบบโคตรเลย โอเค เดี๋ยวผมแจ้งเขาให้ โอเค พิมพ์บอกให้ละ
Dire's middle tower is under attack.
ส่วนมากช่องที่มีปัญหาคือช่อง stream A ครับ ช่องหลัก Puppey มีโซล่าทำ mech นะ เล่นของแบบเดิมเลยสำหรับเชน อาร์เมลก็ยังมีแค่ Echo Saber เหมือนเดิม แต่รอบนี้อาร์เมลจะพยายามเล่นให้ไวขึ้น
Radiant's bottom tower is under attack.
คือใช้ blink เลยดัตศาสตร์เจอคิวแล้ว คิวทาบอมยิงสวนยามิชไปครับผม สกีเวอร์ตามมาเจ้าคิวให้ได้ คิวกระดูกแตกไปก่อนคนแรก Mikoto Nether Strike ผลักกลับมาแต่ damage แทบไม่มีเพราะเปิดใส่ตัวถึกสุดครับผมยี่สิบสามมา join fight ด้วยปาขวดใส่พี่ปี้พี่ปี้โดนขยี้คนแรกหายไป ส่วน Mikoto ยังไล่กับยามิชอยู่หนามากๆครับผม สเตนฮีโร่พวกนี้ Crystallis วูคงแล้ว burst ใส่ Jabz ตายเอาแล้ว มันมีทั้งวูคง burst มีทั้ง damage แบทนะ ฉะนั้นเดดโปรเฟตอัลเคมิสอาจจะยืนไม่ไหวจริงๆอัลเคมิสถ้า ulti หมดเนี่ย อาร์ พี ย้ำต่อจากอาร์เมลได้อีกสองคนครับผมตรงนี้ Mikoto พยายามวิ่งหนีโดนเคาะเก็บจิงกูไปแล้วยี่สิบสามเลยซวยแทนครับผมโดนเอาจิงกูที่จับเก็บมาได้ไปทุบแล้วก็เป็น team wipe ครับผมเพราะ fight นี้เสีย kill ไปก่อนหน้านั้นแล้วด้วย อันนี้คือแย่ตรงที่ว่าโอ้โอหกศพต่อเนื่องว่ะ เดินเข้า sentry พอดีครับผมเกมสองดูทรงแล้ว Secret จะตีเสมอกลับมาได้เพราะอัลเคมิสเกมนี้ไม่ peak
Dire's middle tower is under attack.
โอเค ทีมงานรับทราบ
Dire's top tower is under attack.
แล้วทีมงานบอกว่าเดี๋ยวจะไปเช็คก่อนนะว่า ทุกคนมีปัญหานี้เหมือนกันหรือเปล่า
Dire's middle tower is under attack.
Dust on him. And this time around, Talon, they, they could turn up and fight this.
Lots of teams, lots of people coming.
They could certainly fight this.
เอิ่มแมวเสียงช่องหลักมาเฉยเลย อ๋อเดี๋ยวผมขอขอขอแจ้งทีมงานนิดนึง เพราะตอนแรกเขาแบบว่าอ๋อเป็นแบบว่า clean feed หรือว่าเสียงนักพากย์ช่องหลักอะเราบอกอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ effect volume เขากำลังจะซัดกันกลางเกมเลยนะแล้ว Crystallis เลือก Deso อะ คือมันมีสอง choice อะเลือก บี เค บี หรือเลือก Deso เมื่อกี้ jabz จะซื้อ บี เค บี ใช่ไหม Crystallis เหมือนจะเลือก Deso นะเพราะว่าถ้า Deso นี่คือแบบ ซัดตุบเลยนะ แบบตัวแตกไวมากอะทั้ง ดี พี ทั้ง Alchemist เลย
Radiant are scanning. Dire
อ่าตอนนี้หลังบ้านมีคนบอกแล้วเหมือนกันบอกว่า stream B เนี่ยมันมีคนเปิด Discord อยู่หรือเปล่า นั่นแหละเวลาแบบมันจะมีปัญหามันจะแจ้งนะมันต้องแบบหลายๆคนอะ agree ด้วยกันอะว่าแบบมันมีปัญหาจริงๆนะ อันนี้ผมก็เล่าให้ฟังไปด้วย คนดูจะได้แบบว่า เห็นภาพที่ผมเห็น <laughs> แหมปรับเสียง
Radiant's middle tower is under attack.
ว่ะ อ่า ปรับแบบ on production ตอนนี้เลย
Radiant's middle tower has fallen.
อ่าโอเค
Dire's top tower is under attack.
Roshan เป็นของทีม Secret ครับผม ตอนนี้เกมนี้ Talon ดูแบบผิด timing หมดแล้วนะ Alchemist ไม่ peek แล้วเวนฟูอ่ะมันเป็น sup ที่ค่อนข้างโลภใน patch นี้ เพราะว่า item หลักของมันเนี่ยใช้เงิน แล้วตัวเวนฟูเองอ่ะมันหาเงินไม่เก่ง สภาพเกมมันเลยดูแบบ ผิดจากที่ควรจะเป็นไปหมดเลย อ่ะคราวนี้เสียงหายไปเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเปิดเสียงช่องหลัก
Things. The two B K Bs coming up for the D P and the Alchemist.
ใช้แทนไปนิดนึงก็ได้
Armel hitting all the timings. After done.
ออกมาแล้วนี่ ใช่ป่ะ อ่ามาแล้วเสียงเอฟเฟกต์อะ ใบแมกนัสแมกนัสจะมี อาร์ พี อยู่นะแมกนัสโดนจี้หนักมากครับผมเสียโอลิไปก่อนเนเธอร์สไตจะเอาแมกนัสให้ได้แต่มี heal จาก Puppey ผมแล้ว อาร์ พี วูคง command combo jabz หายเลยครับผมนั่นแหละครับตัวถึกๆ เจอพลังของ burst damage เข้าไป
Dire's bottom
นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง team fight ครับที่สู้ไม่ได้ คือเหมือนเรียนรู้จากเกมที่แล้วเลยนะ แบบเกมที่แล้วเรามีปัญหากับการปล่อย Alchemist มากเกินไปเกมนี้ ทุกคนเลยหันหัวไปกระทืบ Alchemist อย่างหนักมาก Puppey มีอาร์เมลคอยโซนให้ครับผม อาร์เมลมีทั้ง blink มีทั้ง Harpoon นะ แล้วแบนไวเวนไปแล้วด้วยไม่มีตัวขัด teamfight Mikoto ชาร์จกลับมาหายามิชแล้วมันหนาหมดทั้งทีมอะ ยามิชก็มี heal Puppey ก็มี heal ครับอาร์เมล ไล่ทุบ Skewer ลาก Oli ออกมาตายอีกหนึ่งครับผม killing spree เอ บี ซี ซื้อยูมาตัด Mikoto ชาร์จ Mikoto โดนสกัดรถครับผมชาร์จออกไม่ได้เสียอีกหนึ่งคน Harpoon Skewer combo ลากกลับมาให้ทีมคิวอีกหนึ่งไหลตายทีละคนครับเกมนี้ดูจะเป็นชัยชนะของพี่ปีอะ
Dire's bottom tower has fallen.
ทั้งคลิงซับสี่โซล่าทั้ง DP phylactery มันมีแต่คำว่าโถมเท่านั้นเว้ย เอาคือมิสิก เกมที่แล้วมี carry late game เป็นไวเวอร์นจริงๆนะแต่รอบนี้ไม่มีนะมีแค่ timing เดียวครับสตาร์ทมาทำให้ได้แล้วคุมเกมยาวๆ พอสตาร์ทมาแล้วทำไม่ได้เกมก็เลยเป็นอย่างที่เห็น ดูดิโหตอนนี้เชนเงินเท่า เอส บี อ่ะ
Dire are scanning.
แล้วก็ยังสมมาเป็นเชนพี่ปี้เว้ย คือฟาร์มเดือดจัด คือถึงจะมี บี เค บี มามันก็ไม่ได้การ damage physical และ damage physical ก็คือโดนลดก่อนจากโซล่า
Dire's middle tower is under attack.
อันดี้ซื้อพาวิสมา เล่นคู่กับโซล่าครับ อันนี้เป็น combo ที่ช่วงนี้คนเล่นกันเยอะมากนะ เขาบอกว่า pro player ที่ออก พาวิสเยอะ ที่สุดใน
Radiant are scanning.
pro scene ช่วง ดี พี ซี ที่ผ่านมาเนี่ย แบบเป็นคนที่ศรัทธาในพาวิสเนี่ย คือพี่คู่นะ แบบอาจจะเป็นส่วนที่ทำให้ทีมแบ็คลิสประสบความสำเร็จเลยก็ว่าได้ มีอยู่สามคนอะที่แบบศรัทธาใน build นี้ พาวิสคู่กับเมเดเลียนหรืออัพเป็นโซล่า มีอินเสเนีย มีมีโปชกาแล้วมีพี่กู้ มาเป็น combo item กัน
Dire's top tower has fallen.
เนี่ยนะ timing นี้คือแบบ
Radiant's bottom tower is under attack.
เดือด จริง ของพร้อมซัดแล้ว Secret อะ เนี่ยเดโซมา Alchemist DP Armor สักเท่าไหร่กันเชียว คือตอนแรกผมแบบ get concept Paris นะ ว่าเออมันมันดีกับ support แต่ยังไม่ get concept ว่าเออ Paris combo กับ Medallion Solar พอแบบ get ภาพแล้วเออ นั่นแหละ มันจะมีพวกศรัทธาบิวนี้อยู่ เพราะโซล่ากับ Medallion มันบวก เกราะให้ทีม
Dire's middle tower is under attack.
พอเกราะเรา เยอะขึ้น armor เราเยอะใช่ไหมมี carry ที่แบบ agi เยอะๆ armor เยอะใช้แพรวิสใส่ให้มันจะกันได้นานมาก มันไม่ได้กันแบบสามร้อย damage ที่เข้ามาแต่มันกันสามร้อย damage ที่ได้รับ ถ้าเกราะมันเยอะได้รับ damage น้อยไอแพรวิสก็แตกช้า เชนมี shard แล้วทำ Wrath ต่อครับผม เสริม damage ยกทีม อาเมลมี Linken แล้วด้วยนะ Linken ก็เป็น item บวก damage ให้ unique hero เห็น damage แมกนัสไหม buff แล้วอยู่ประมาณเกือบสี่ร้อยอ่ะ แล้วเดี๋ยวบวก Wrath เข้าไปอีก เดี๋ยวลองเปิด vision ครับให้ บี ซี ไปลาก โอเค ผมเข้าใจแล้วอ่ะทำไมทำไมถึงเป็น Undying Sub สี่แชท get ยังแชท get get ยังว่าทำไมถึงต้องเป็น Undy Sup สี่เฮ้ย Undy sup สี่ก็เหมือนมี sup ห้าอีกตัวหนึ่งนี่ ก็ปกติแล้วของทีม Secret
Dire's middle tower is under attack.
พอพี่ปี้จะฟาร์มไง sup สี่ต้องเป็น sup ห้าสิ
Dire's middle tower
พี่ปี้ ต้องการใช้ตัวที่แบบเขาเรียกอะไรตัวใช้ทรัพยากรอ่ะเออ
has fallen.
sup อีกตัวหนึ่งก็เลยโดนตัดทรัพยากรไปกีเวอร์ครับล่อ บี เค บี แจ๊บไปได้ ภาพเดียวกับซายักถูกต้อง ลาโซได้เอาเคมิสยี่สามยี่สามโดนตันหายเลย นั่นแหละครับ ไม่มี armor เลยครับเอาเคมิสยังไม่มี เอ ซี ครับ
Dire's structures are fortified.
มันเป็นตัวเก่ง สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีทั้งคู่อะทั้งเชน ทั้งอันดี้เลย
Dire's bottom tower is under attack.
อันดี้ทำให้เอาโรชานได้ไว เชนโซล่ายัดเอาโรชานเอาเคมิสไม่อยู่นะครับ แจ๊บดูดเลือดสวน แต่ว่า phylactery นั้นไม่มีผลอะไรกับ Crystallis ครับผม Crystallis บี เค บี อยู่ยืน ชนสู้ผีด้วยแล้วกระชากเอาแจ๊บออกมาเคาะตุบตุบหายอาเมล
Dire's middle
double kill ครับผม ลาโซเอา
Dire's
kill ออกมามี swap ช่วยจากโอลิแต่ดูมันจะตายคู่เลยเพราะอะไร วูนลากสอง triple kill อาเมลและวิกเกตซิต เอฟ บี ซี เป็นทีมไว้ครับผมเกมนี้ดูจะจบไวกว่าเกมที่แล้วที่ Talon เอาชนะ Secret ไปได้ซะอีก
Dire's middle tower is under attack. Dire's bottom barracks has fallen.
ดูท่าทางว่านี่จะเป็นสิ่งที่พี่ปี้เชี่ยวชาญที่สุดแล้ว
Dire's structures are fortified.
ผมให้เลยว่าเป็นโนหนึ่งของโลกครับ ไม่มีใครที่เชี่ยวชาญเท่ากับพี่ปี้อีกแล้วในสิ่งนี้ ดับ ที่มันเข้าคอนเซปต์กับ
Dire's middle tower is under attack.
เชน
Dire's middle tower has fallen.
ไม่มีใครเล่นเชนในตอนนี้ ลิงที่ เล่นเดโซชิ้นสองแทน
Dire's middle
บี เคบี
has fallen.
พร้อมที่จะเล่นไปกับสอง support
Dire's middle barracks has fallen.
แบทที่แบบเล่นได้เรื่อยๆ หลังจากได้ โอ ซี พอแบบ timing ที่พร้อมทั้งทีมก็มีมีมีบิงมีฮาพูนแมกนัสก็ออนไลน์เล่นต่อเรื่อยๆ อย่าใช้งานคนแก่ผิด เอาพี่ปี้ไปเล่น Clockwerk โอ้ช่วงหลังดู Clockwerk sup ห้าแล้วโซโล่เล่นเก่งกว่าพี่ปี้อีก แต่เชนพี่ปี้นี่ตั้งแต่ตอนที่มา gank lane บนแล้วอะแล้ว body block creep อะมันสุดจริง สมละ
Dire's top tower is under attack.
ยี่สิบเจ็ดนาทีเงินห่าง สองหมื่น เท่ากับเกมที่แล้วเลย ใส่โซล่าชูให้เอาให้ตัว Crystallis ครับผม
Has fallen.
น่ะชาร์จเข้ามาแล้วโดนยูตัด swap เอาลิงออกไป ลิงเปิด บี เค บี ขวด Mikoto ได้จิงกุมาอาเมลลากยี่สิบสามโดนฟาดตัดหายทันที แล้วก็ จี จี คอครับใช้เวลาไปน้อยกว่า Talon ชนะเกมที่หนึ่งครับ ด้วยเวลาแค่ ยี่สิบเจ็ด นาทีเท่านั้นครับผม
Dire's top tower has fallen.
แบนเชนพิกกี้เว้ยเอ๊ะแบนเชนพี่ปี้อ๋อแบนเชนพิกกี้ด้วยเหมือนกัน พูดพูดแบบภาพเดียวกันแหละ